สวัสดีวันศุกร์ค่ะ วันนี้ก็ แวะมาทานข้าวนะคะ เมนูวันนี้ก็จะเป็นปลา วันศุกร์จะ ทาน ปลา ทานปลาแล้วก็จะ สมองดีแล้วก็ ฉลาดเลยแล้วก็เป็นคนน่ารักแล้วก็ร้องเพลงเพราะด้วย นี่ปลา ก็จะเป็น มายองเนส นี่ก็จะเป็นมันฝรั่ง ทอด วันนี้ น่าจะเค็ม